น้องเคยเห็นช้างไหม ช้างตัวใหญ่ไม่เบา มีจมูกยาวๆที่เรียกว่างวง และอยู่ใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the X-ray star in your bad dream.
เออแล้วฉันสวดปากเปล่าด้วยนะมันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ ฉันก็ก่อนนอนเลยชยาสนากตาพุทธาเจตวันมารังสวรนัง
ทุกวัน
โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมามันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่าง
You do, 'cause you know that you're toxic.
ยังไงนะฮะ ตัว
อย่าปล่อยให้ฉันยืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจะมาพัด
น้อง น้องครับน้องน้อง
เออเออเออ
หนึ่งสองสาม
บอกเธอเองทุกวัน
คายนกหวีดออกมาเดี๋ยวนี้คายนกหวีดออกมา
ไอ้ไหนอ่ะลองทำสิ หนึ่งสองสาม เห็นป่ะ
นิวจิ๋ว ถ้านิวจิ๋วร้องเพลงวิมานดินเราก็จะจำได้ว่าเป็นนิวจิ๋ว เป็น วิมานอยู่บนดินบนดินให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล ใช่ไหมนิวจิ๋ว ถูกไหมโตถูกไหมโต
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้น เหงา และเดียวดาย อยากมีผู้ อยากมี ภู
ใจได้ยินไหม
Bad Friend The Series.